โอ้ เข้าแถวรอบห้างเปิด
ในราคาทุเรียนค่ะ
เนื้อล้วนเราแขวนตรงนี้เลยก็ได้นะ
ในราคาเนื้อทุเรียนล้วนๆ นะคะ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เนื้อสวยๆ เลย
แล้วหนูจะเสียหมด
ส่วนทางนี้มีเป็นลูกค่ะ
เขาต่อคิว
ทุเรียนลูกละ 49 บาทนะคะ นี่แหละเขาเรียงต่อแถวกันค่ะ นี่แหละค่ะ มา เขาต่อแถวกันซื้อทุเรียนลูกละ 49 บาท เดี๋ยวถ้าเราเอามาแล้วแจกละลูกเลยค่ะ ลูกประมาณกี่ เดี๋ยวรอปีหน้าเราก็เอามาแจก เดี๋ยวลองดูถ้าเรา สามารถเอามาได้เราก็เอามาแจก คน นี่แหละค่ะต่อแถวการซื้อทุเรียนค่ะ ยาวแล้วก็ สองสามแถวเลยนี่แถวที่3นะคะ ทุเรียนละ49 บาทไม่รู้มีกี่ลูกละคะ เนาะจะนึ่งขายเป็นขีดค่ะ